สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับครูแป้งในวิชาประวัติศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้ครูแป้งจะให้นักเรียนมาทำความรู้จักอาณาจักรอยุธยา ซึ่งเคยเป็นราชธานีเก่าของประเทศไทยมายาวนานค่ะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูจะให้นักเรียนชมคลิปบทเรียนออนไลน์ของกระทรวงศึกษาธิการ ในเรื่องของการสถาปนาและการก่อตั้งอาณาจักรอยุธยา คุณครูขอให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอด้วยความตั้งใจนะคะ เพราะว่านักเรียนจะได้นำความรู้จากการชมคลิปวิดีโอ มาตอบคำถามในใบงานที่ครูแป้งมอบหมายให้ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มชมคลิปกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ช่วยเล่าการก่อตั้งอาณาจักรอยุธยาให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ พิมพ์อยากรู้จังว่าอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และยาวนานถึงขนาดนี้ มีความเป็นมาอย่างไร กรุงศรีอยุธยาสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ณ บริเวณหนองสโหนหรือบึงพระราม ที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม หลังจากที่พระองค์รวมแคว้นสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นแคว้นสำคัญของคนไทย ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ด้านทิศตะวันตก กับแคว้นละโวหรือลพบุรี ทางด้านทิศตะวันออกเข้าด้วยกัน หลังจากสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ได้ทรงสถาปนาอาณาจักรอยุธยาแล้ว ในรัชสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพ่องั่ว พระองค์ได้เสด็จขึ้นไปทำสงครามกับเมืองฝ่ายเหนือหลายเมือง เช่น เมืองชากังราว เมืองพิษณุโลก เมืองเชียงใหม่ เมืองนครลำปาง จนกระทั่งรัชกาลของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้ทรงผนวกอาณาจักรสุโขทัยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา สุโขทัยจึงกลายเป็นหัวเมืองเหนือที่อยุธยาใช้เป็นฐานในการขยายอำนาจขึ้นไปยังหัวเมืองล้านนาต่อไป และในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นับได้ว่าอยุธยามีอาณาเขตกว้างขวางโดยทิศเหนือขยายอาณาเขตไปถึงอาณาจักรล้านนา ทิศตะวันออกขยายอาณาเขตไปถึงดินแดนลาวและกัมพูชา ทิศตะวันตกขยายอาณาเขตไปถึงดินแดนมอญ ทิศใต้ขยายอำนาจไปถึงดินแดนชายฝั่งทะเลจนถึงเมืองปัตตานี เนื่องจากกรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง มีแม่น้ำสามสายล้อมรอบ คือแม่น้ำป่าสักทางทิศเหนือ แม่น้ำลพบุรีทางทิศตะวันออก และแม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตก และทิศใต้ จึงเหมาะแก่การทำการเกษตรและค้าขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ เนื่องจากสามารถเดินเรือออกสู่ทะเลทางอ่าวไทยได้ง่ายค่ะ
แล้วชาติที่เขามาค้าขายกับเราในสมัยอยุธยามีชาติใดบ้างครับ
ชาติที่เข้ามาค้าขายกับกรุงศรีอยุธยามีทั้งประเทศเพื่อนบ้าน คือมาลายู เขมร มอญ ชาติเอเชียคืออินเดีย จีน ญี่ปุ่น อาหรับ และชาติตะวันตกได้แก่ โปรตุเกส สเปน อังกฤษ ฝรั่งเศส ฮอลันดาค่ะ โอ้โห มีหลายชาติหลายภาษามากเลยนะคะด้วยเหตุนี้ทำให้อยุธยากลายเป็นอาณาจักรที่มั่งคั่งที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังจากที่ครูเล่าถึงการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาให้ฟังแล้ว นักเรียนรู้ไหมคะว่ามีปัจจัยใดบ้างที่ส่งเสริมให้อาณาจักรอยุธยามีความเจริญรุ่งเรือง ผู้นำมีความสามารถค่ะ เพราะจากที่คุณครูเล่าให้ฟัง จะเห็นว่ากษัตริย์ทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านการเมือง การปกครอง และการค้า ซึ่งแต่ละพระองค์พยายามที่จะขยายอาณาเขตให้มากขึ้น ถูกต้องค่ะพิมพ์ แต่นอกจากเราจะมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงปรีชาสามารถแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกนะคะ ที่ส่งเสริมให้อาณาจักรอยุธยามีความเจริญรุ่งเรือง นั่นก็คือทำเลที่ตั้งเหมาะสม มีการจัดระเบียบการปกครองที่ชัดเจน และมีการสร้างสรรค์วัฒนธรรมค่ะ ครูจะอธิบายแต่ละปัจจัยให้ฟังนะคะ ปัจจัยแรกคือการมีผู้นำที่มีความสามารถ อยุธยามีพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถอยู่หลายพระองค์ เช่น สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี สร้างพื้นฐานการปกครองให้เป็นปึกแผ่น สมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ทรงขยายอาณาเขตไปเหนือดินแดนเขมร ทำให้ต่างชาติเกรงกลัว สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงปฏิรูปการปกครองให้มีระบบแบบแผนมากขึ้น จนเป็นพื้นฐานการปกครองที่ใช้มาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ รวมถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงพระปรีชาสามารถทางการรบ สามารถกู้เอกราชคืนจากพม่าได้ และหลังได้รับชัยชนะในสงครามยุทธหัตถีแล้ว เมืองต่างๆไม่กล้ามารุกรานอยุธยานานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี และสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับฝรั่งเศสและชาติยุโรปทรงส่งเสริมด้านวรรณกรรมจนเป็นยุคทองแห่งวรรณคดี ปัจจัยต่อมาที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาเจริญรุ่งเรืองคือที่ตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสมเนื่องจากกรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ที่ราบภาคกลางมีแม่น้ำไหลผ่านหลายสายเช่นแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำลพบุรีพื้นที่จึงเป็นที่ราบอุดมสมบูรณ์ทำการเพาะปลูกได้ผลเหมาะแก่การทำเกษตรกรรมและค้าขายเพราะมีเส้นทางเดินเรือถึงอ่าวไทยทำให้พ่อค้าต่างชาติเข้ามาติดต่อค้าขายได้สะดวก นอกจากนี้การจัดระเบียบการปกครองที่ชัดเจนก็ถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่นำความเจริญมาสู่อยุธยาเช่นกันค่ะเห็นได้จากการปกครองส่วนกลางที่ยึดรูปแบบของจตุสดมซึ่งแบ่งออกเป็นกรมเวียงทำหน้าที่ดูแลกิจการต่างๆในพระนครกรมวังทำหน้าที่ดูแลราชสำนักและพิพากษาคดีความ กรมคลังทำหน้าที่ดูแลรายจ่ายจัดเก็บภาษีอากรและกรมนาทำหน้าที่ดูแลส่งเสริมให้ราษฎรทำไร่ทำนาเพื่อเป็นเสบียงยามศึกสงครามค่ะ การมีพื้นฐานทางด้านวัฒนธรรมที่ดีอาณาจักรอยุธยาเกิดจากการรวมแคว้นสุพรรณบุรีกับแคว้นละโวหรือลพบุรีซึ่งมีความเจริญมาก่อนทำให้มีรากฐานทางวัฒนธรรมที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเอื้อประโยชน์ต่อความมั่นคงอย่างยิ่ง
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนชมคลิปการสอนจบลง นักเรียนจะเห็นว่า อาณาจักรอยุธยาเดิมเคยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในเขตภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ภายหลังอาณาจักรอยุธยาเกิดความแตกแยกกันในหมู่ของผู้นำ คนในชาติขาดความสามัคคีกัน ทำให้อยุธยาอ่อนแอ จนไม่สามารถต่อต้านแรงของแรงกำลังของพม่า แล้วก็ล่มสลายในที่สุดเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสิบ นั่นก็คือการเสียกรุงครั้งที่สอง สำหรับชั่วโมงนี้ คุณครูแป้งก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการก่อตั้งหรือการสถาปนาอาณาจักร อยุธยา แล้วเดี๋ยวในชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการปกครองของอาณาจักรอยุธยากันต่อค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เมื่อนักเรียนชมคลิปวิดีโอเสร็จ นักเรียนต้องกลับไปทำใบงานที่คุณครูมอบหมายให้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ